คนเกิดปีมะโรงงูใหญ่ คนเกิดปีมะโรงเดือนห้าเดือนหกเดือนเจ็ด งูพญานาคราช ทำราชการดีมีบริวารมากดวงแข็ง ปีมะโรงเดือนแปดเดือนเก้าเดือนสิบงูเหลือมใหญ่ มักเข็นใจก่อนได้ดีภายหลัง ปีมะโรงเกิดเดือนสิบเอ็ดเดือนสิบสองเดือนหนึ่ง งูเห่า ใจบุญชอบช่วยเหลือคนพอมีพอกิน เกิดปีมะโรงเดือนสามเดือนสองเดือนสามเดือนสี่งูเหลือมอ้อ ปัญญาดีมียศศักดิ์ เกิดปีมะโรงวันอาทิตย์ งูพญานาค มีบริวารมากสุขสบาย เกิดปีมะโรงวันจันทร์ งูสาทานอาภัพลำบาก เกิดปีมะโรงวันอังคาร งูมีพิษใจดุร้ายมีศัตรูมาก เกิดปีมะโรงวันพุธ งูตกเหวลำบากยากเข็ญ เกิด ปีมะโรงวันพฤหัสบดี งูต้องอาวุธทุกข์ทรมานลำเข็ญ เกิดปีมะโรงวันศุกร์ งูคนดีคนตีหลังหัก ทุกข์ยากอาภัพ เกิดปีมะโรงวันเสาร์ งูเทพารักษ์โชคดีมีผู้อุปถัมภ์